คุณลุงเป็นผู้ติดตั้งสัญญาณไฟของพัทยา
ครับผมเทคโนโลยีใหม่
อ๋อ เป็นเทคโนโลยีใหม่ อ๋อ นวัตกรรมใหม่
ไฟแล้ว balance กับข้างบน
ตรงนี้นะคะ คุณลุงบอกว่าตรงนี้นะคะเป็นสีเขียวนะคะ ตรงเส้นทางม้าลายนะคะ แล้วก็สัญญาณไฟตรงเนี้ยก็จะเป็นสีเขียวเช่นกันนะคะ แล้วก็ถ้าตรงนี้นะคะเป็นสีแดงนะคะ สัญญาณไฟตรงที่ข้างบนเนี้ยก็จะเป็นสีแดงคู่กันนะคะ อันนี้ก็คือกำลังติดตั้งกันอยู่ใช่ไหมคะ
ครับผมรอเซ็ตระบบเดียว
อ๋อเซ็ตระบบอย่างเดียว แล้วใครเป็นคนเซ็ตนะคะ
เดี๋ยวจะมีทีมงานเซตอีก
อ๋อมีอีกอ๋อ
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปแล้ว
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณค่ะความรู้เลย นี่ก็เป็นช่างทีมงานนะคะ ที่ติดตั้งสัญญาณทางม้าลายทางเดินนะคะ